เฮ้ย
เราก็แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะแต่เราก็ต้องมีชีวิตต่อไปนะครับสู้ต่อไป
โอเค
เดี๋ยวนะ นะไม่ได้กู้เลยนะ
มากัน
ตอนนี้นะครับเราถึงหาดลำท้ายแล้วนะครับ ขาขามาเราขึ้นนะครับ